สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel และคลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรก ปักแรก นับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับโชคชะตานะคะ สำหรับวาสนาของชาวลัคนาราศีเมษ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณนั้นจะยังโคจรเป็นมหาอุจอยู่ในราศีมังกร ซึ่งก็เป็นภพกรรมะเป็นเรือนการงาน เอาล่ะก็แปลว่าชีวิตของคุณเนาะชาวเมษในช่วง สิบห้า วันแรกนี้ ก็อาจจะต้องวนเวียนนะคะ เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเป็นหลักนะคะ หลายคนจะเป็นช่วงที่คุณกำลังสนใจ อยากจะลงทุน อยากจะทำธุรกิจนะคะหรืออยากจะทำนั่นนู่นนี่อยู่ตลอดเวลา ก็เลยอาจจะส่งผลให้ในระยะนี้ ชาวเมษก็จะเป็นคนที่ขยันมากๆเลย หรือขณะเดียวกันค่ะ ก็อาจจะเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่า ดวงดาวจะบังคับให้คุณนั้นจะต้องขยันขันแข็ง จะมีอะไรให้คุณต้องทำต้องเคลียร์อยู่เยอะทีเดียว แต่ถ้าหากเราจะไปเทียบกับในช่วงปลายๆเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แม่หมอก็มองว่าช่วงมีนาคมนี้ค่ะคุณจะมีความวุ่นวายน้อยลงไปแล้วนะคะ เพราะว่าในตอนนี้ดาวพระเกตุก็ได้ย้ายออกจากการทับลัคนาเกิด ก็จะทำให้ความฟุ้งซ่านในตัวของชาวเมษ ความคิดมากคิดเยอะทั้งหลายที่มีอยู่ในตัวของคุณนั้นจะลดน้อยลงไปเช่นกันค่ะ และสิ่งที่จะโดดเด่นหนุนดวงชะตานะคะ ก็คือเอ่อชาวเมษคะตั้งแต่ในวันที่สามมีนาคมเป็นต้นไป ดาวพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริ จะย้ายเข้าสู่ภพวินาศ และก็จะมีมาตรฐานที่อ่อนกำลัง นั่นก็แปลง่ายๆเลยนะว่า อุปสรรคศัตรูปัญหาทั้งหลายจะมาลายหายไปค่ะ หรือใครที่อาจจะคิดร้ายคิดไม่ดีกับชาวเมษ ในระยะนี้ก็มีโอกาสจะแพ้ภัยตัวเอง ซึ่งตรงนี้ก็จะส่งผลให้ชะตาชีวิตของคุณนั้นจะมีความราบรื่นที่มากขึ้น เก้า กุมภาพันธ์นะคะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นตัวแทนของความรักและการเงินของคุณนั้น ก็จะย้ายเข้าไปโยกหลังลัคนาเกิดในภพลาภะ โชคลาภ ความสำเร็จ สิ่งที่ได้มาโดยง่าย และดาวศุกร์นั้นนะคะ ก็จะมีมาตรฐานทางดวงดาวที่เรียกว่า อุจจาวิราช เอาล่ะชาวเมษท่านไหนนะคะที่อาจจะมีความทุกข์ใจ มีปัญหาเกี่ยวกับภาระหนี้สิน การเงิน และก็ความรักมาในช่วงก่อนหน้านี้ เมื่อดาวศุกร์โคจรเป็นลาภะเป็นลาภเป็นผลนั้น ก็ย่อมจะส่งผลดีกับเจ้าชะตานะคะ ทำให้ชาวเมษจะได้เงินได้โชคมาแบบง่ายๆ รวมไปถึงความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้น ก็จะกลับมาอยู่ในจุดที่ดีมากขึ้น ก็ตั้งแต่ เก้า มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ ถือว่าชะตาชีวิตจะอยู่ในจุดที่มีความราบรื่น ทั้งในเรื่องของการเงิน และก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่เอาละค่ะชาวเมษ ขณะเดียวกันเราก็อย่าลืมเนาะว่าในราศีมีนนั้นนะคะ ในภพวินาศของดวงชะตา จะมีดาวหลายดวงเช่นกันค่ะที่ไปโคจรรวมตัวกันอยู่ และในบรรดาดวงดาวเหล่านั้นนะคะ ก็จะมีคู่ดาวศัตรูโคจรร่วมกันในนั้นด้วย นั่นก็แปลว่าตัวของคุณเองก็มีเกณฑ์นะคะ จะต้องระวังคำนินทา ระวังในเรื่องของความเสื่อมเสียที่จะเข้ามา และบางทีมันจะมีคำพูดคำจาที่ไม่สร้างสรรค์ ลอยเข้าหูคุณอยู่บ้าง ก็อย่าไปสนใจ แม่หมอขอให้คุณอดทนมุ่งมั่นทำงาน หรือทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขจะดีกว่า การที่เราจะไปเสียเวลาคิดฟุ้งซ่านกับคำพูดของคนนะคะ ดวงการงาน ดาวอังคารโคจรเป็นมหาอุจอยู่ในเรือนการงาน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ เอาล่ะก็นับว่าจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ชาวเมษทั้งหลายจะต้องขยันจะต้องไม่ยอมแพ้ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปอย่างที่คุณได้วางแผนเอาไว้นะคะ ใครที่อยากจะย้ายงานเปลี่ยนงาน แม่หมอก็มองว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีโชคดีเกี่ยวกับการทำงานเข้ามาค่ะถ้าสมัครงานเนาะช่วงนี้ก็มีเกณฑ์จะได้งานที่ง่ายกว่าคนอื่น ถ้าได้ลงทุนนะคะก็จะมีกำไรดี จะมีลูกค้าเข้าหาคุณอยู่เรื่อยๆ คนที่เป็นหัวหน้างาน จะมีคนเข้ามาช่วยแบ่งเบานะคะ บริวารเพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงานเดือนนี้ถือว่าค่อนข้างจะปกติดีนะคะ บางครั้งบางคราวนะคะ อาจจะมีเรื่องของการนินทาอยู่บ้าง คุณก็อย่าเอามาเป็นสาระนะคะเพราะว่าภาพรวมการงานแล้วถือว่าค่อนข้างจะโดดเด่น ยิ่งขยันก็ยิ่งรวย และสำหรับในท่านที่ทำธุรกิจนั้น จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าดี แต่ก็ต้องยอมรับเช่นกันนะว่างานของชาวเมษนั้น ในระยะนี้จะต้องหนักจะต้องเหนื่อยก่อน ถึงจะได้รับความสำเร็จกลับมานะคะ ดวงการเงิน ก็ตั้งแต่วันที่ เก้า มีนาคมค่ะชาวเมษทั้งหลาย ดาวศุกร์ดาวการเงินของคุณนั้นนะคะ จะโคจรเข้าไปสถิตอยู่ในภพลาภะ โชคลาภ ความสำเร็จนะคะ และก็ยังมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นอุจจาวิราชด้วยค่ะ นั่นก็แปลว่าดวงการเงินของคุณนั้นนะคะ ชาวเมษก็อยู่ในจุดที่จะพุ่งสูงขึ้นไปกว่าเก่ากว่าเดิม เอาล่ะก็ต้องยอมรับนะคะว่าการเงินรายได้ส่วนหนึ่ง มันก็จะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความขยันขันแข็ง จากการที่คุณนั้นทำงานอย่างหนักมาโดยตลอดค่ะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งนะคะ แม่หมอมองว่าชาวเมษนี่ล่ะค่ะ คุณกำลังจะได้ลาภผลโดยเสน่หา อาจจะได้เงินได้โชคจากหุ้นส่วน คู่ครอง คู่ค้า คู่สัญญา หลายคนนะคะ ก็นับว่าแฟนหรือคนรักกำลังจะนำโชคดีๆมาให้ หรือในบางท่านค่ะ คุณก็มีเกณฑ์จะได้สินทรัพย์ ได้หลักทรัพย์จากผู้ใหญ่ จากคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ได้นะคะเอาละค่ะ โดยภาพรวมแล้วนะคะ แม่หมอก็ต้องบอกกับคุณว่า ช่วงนี้เงินทองลาภผลจะหลั่งไหลเข้าสู่กระเป๋าของชาวเมษแบบรัวๆก็จริงค่ะ แต่บางครั้งบางคราวนั้นนะคะ เงินที่ได้เข้ามาเยอะ มันก็จะไหลออกไปเยอะเช่นกัน และชาวเมษก็ถือว่าระยะนี้คุณจะมีความฟุ่มเฟือยนะคะ ส่งผลให้กระเป๋าของคุณค่อนข้างที่จะรั่วได้ง่ายนะคะ ดวงความรัก เอาล่ะ ตอนนี้ดาวศุกร์ก็โคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดี หนุนดวงชะตา ส่งผลให้บรรยากาศความรักของชาวเมษนั้นนะคะ ก็อยู่ในจุดที่เรียกว่าเกือบจะดีที่สุดในรอบปีนี้ แต่ก็บังเอิญนะคะ ว่าดาวศุกร์กลับโคจรไปปะทะกับดาวเสาร์ก็ย่อมจะส่งผลให้ในหลายคนหลายคู่นั้น ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะอยู่ในบรรยากาศที่เรียกว่าหวานอมขมกลืนนะคะ จะมีความอึดอัดใจนะคะ และหลายคนก็จะตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ายิ่งรักมากแค่ไหนก็จะยิ่งทุกข์ใจมากเท่านั้น แต่ถ้าเราจะมองแค่ดาวศุกร์เพียงดวงเดียวในเดือนนี้นะคะ แม่หมอมองว่าดาวศุกร์ที่เป็น สิบเอ็ด แก่ลัคนานะคะ จะส่งผลให้ชาวเมษจะมีเสน่ห์แรง และก็จะมีคนเข้ามาทักเข้ามาจีบคุณอยู่บ่อยๆนะคะ ถือว่าบรรยากาศความรักค่อนข้างที่จะคึกคักอยู่ทีเดียว แต่ว่าตัวของชาวเมษนั้นนะคะ คุณจะต้องเช็คประวัติให้ดีก่อนเนาะว่า เอ่อ ก่อนที่เขาจะมาจีบเรานั้น เขามีใครซ่อนอยู่หรือเปล่านะคะ ดวงสุขภาพก็โดยภาพรวมแล้วเนาะสุขภาพของชาวเมษนั้นแม่หมอมองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะมีความแข็งแรงนะคะแต่ทีนี้เนาะเมื่อดาววาสนาของเราไปโคจรสถิตอยู่ในบ้านของดาวเสาร์นั้นบางครั้งบางคราวนะคะมันก็อาจจะมีสาเหตุที่คุณจะต้องป่วยเพราะการที่คุณนั้นนะคะจะทำงานหนักมากเกินไปค่ะในบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของความเครียดความกดดันตัวเองค่อนข้างเยอะและอีกสิ่งหนึ่งที่ชาวเมษจะต้องระวังนะคะก็คือในเรื่องของอุบัติเหตุสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันไปตลอดทั้งเดือนมีนาคมนี้เลยนะคะ เอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานกันด้วยนะคะหรือถ้าหากในท่านใดนะคะที่ใจดีกว่านั้นจะช่วยสนับสนุนช่องของเราเนาะด้วยการกดโดเนท Super Thanks หรือว่าจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะเอาล่ะยังไงขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิมห้าหกสาม Channel นะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ